คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆวันนี้เนาะวันที่สามสิบเอ็ดเดือนพฤษภานะคะวันสุดท้ายของเดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆเนาะเลขชุดสามตัวสี่ตัวต้องมีมาฝากอย่างละหกชุดนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกันก่อนนะคะ ออกเก้าแปดเก้าเก้านะคะมาเลขเบิ้ลนะคะ เก้าแปดเก้าเก้านะคะ ไม่เข้านะคะเพื่อนหลุดค่ะ ต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะหวยลาวหลุดนะคะสามตัวและสี่ตัวนะคะ เพื่อนๆคะ เก้าสี่แปดเก้าเนาะ ถ้ามีเลขเก้าอีกสักตัวนะคะเราก็เข้าเป็นตัวกลับของสี่ตัวเนาะ เสียดายเหมือนกันนะคะอันนี้เราไปดูของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะวันนี้เนาะ เลขสามตัวหกชุดนะคะเพื่อนๆคะมาดูชุดแรกกันเลยนะคะ หนึ่งแปดสามนะคะ มาหวย ฮานอยนะคะเพื่อนๆมาฮานอยมาลาวนะคะเป็นลาว รวมลาวพวกลาวทีวีลาว เอช ดี ลาวสตาร์ลาวจำปาสักก็มาบ่อยนะคะเลขนี้เนาะหวยหุ้นก็มาบ่อยนะคะ วันนี้อาจจะมาลาวพัฒนาก็ได้นะคะเลขนี้เนาะหนึ่งแปดสามนะคะมาดูตัวต่อไปนะคะ เจ็ดสามเก้านะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่นะคะเพื่อนเจ็ดหนึ่งสี่เนาะ สาม อ๋อ เจ็ดแปดหนึ่งค่ะ สาม เจ็ดสี่นะคะ สามเจ็ดสี่หรือว่าสามสี่เจ็ดก็ได้นะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ กลับกันด้วยนะคะกลับกันเองเนาะเพื่อนๆคะเรามาดูสี่ตัวกันต่อนะคะเลขสี่ตัว ศูนย์หนึ่งแปดสามนะคะ หนึ่งเจ็ด สามเก้าค่ะ ห้าศูนย์แปดหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่เนาะ หก เจ็ด แปดหนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็แปดสามเจ็ดสี่นะคะอันนี้เลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆ อันนี้เลขเจ็ดเนาะ หกเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่งอันนี้ก็มา ฮานอยบ่อยนะคะตัวนี้เนาะมาลาวพัฒนาสักวันนะคะเราจะได้เข้าแบบตรงๆเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเนาะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้ ได้ทั้งหวยหุ้นนะคะเนาะแล้วก็ลาวทุกๆลาวนะคะหวยฮานอยนะคะแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยนะคะ ต้อมพารวยนะคะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะบ๊ายบาย